สวัสดีค่ะพบกับเกดที่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เกดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เป็นศูนย์รถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะสำหรับหารถยนต์มือสองอยู่นะคะ มาที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอน มีทั้งรถเก๋งรถกระบะรถเจ็ดที่นั่งรถตู้ให้ลูกค้านะคะ มีรถปีใหม่เลขไมล์น้อยหลายคันที่น่าสนใจนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเกดจะพาชมรถ Yaris นะคะ ที่ปีใหม่ไมล์น้อย จะแนะนำแต่ละคันเลยว่าคันไหนน่าสนใจนะคะ คัดพิเศษมาให้ลูกค้าแล้ว มาดูกันแรกกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Yaris นะคะ เป็นรถ 5 ประตู รถ 5 ประตูคันนี้ได้รถเลขไมล์แค่ 15,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ใช้งานไปแค่ 15,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เป็น Toyota Yaris 1.2 Sport Premium ได้เป็นรุ่นพรีเมียมด้วยนะคะ ราคา 439,000 บาทเอง จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะคะ ท่านไหนมองหารถใช้งานอยู่เป็นรถ 5 ประตูที่มีขนาด 1.2 ลิตรนะคะ เก๋แนะนำเลยคันนี้ประหยัดมากๆนะคะ หาที่จอดรถได้ง่ายด้วย แล้วที่สำคัญโครงสร้างเดิมโครงสร้างหลักนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ 439,000 เป็นรถปี 2020 นะคะ แล้วเลขไมล์ของเขาแค่ 15,000 เท่านั้นนะคะสำหรับ 5 ประตูคันนี้นะคะ สุดคุ้มมากๆนะคะ ถ้าสนใจมาชมรถตัวจริงลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ มาทดลองขับกันได้เลย ราคาสุดคุ้มสุดพิเศษสำหรับคันนี้เลยนะคะ ด้านในนะคะ นี่เลยห้องเก็บสัมภาระต่างๆนะคะ ถือว่าใช้งานน้อย ใช้งานน้อยแล้วก็ดูแลอย่างดีเลยนะคะ เข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ หัวน็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนนะคะ เป็นรถที่ประหยัดด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกได้เลย จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะคะ รายได้อยู่ที่ 15,000 บาทออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลย ด้านในก็กว้างขวาง พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start นะคะ จอ touch screen มีให้กล้องหลังมีให้เลย แล้วเบาะสวยมากๆนะคะเบาะให้เป็นแบบสปอร์ตแบบนี้เลย ทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ ราคาสุดคุ้มเลยสำหรับคันนี้ใครชอบสามารถแจ้งเกได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันอื่นกันต่อนะคะสำหรับ Toyota Yaris นะ ปีใหม่ไมล์น้อย มีอีกคันที่น่าสนใจนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่น a t i v นะคะ รุ่น a t i v คันนี้ได้ปี 2024 เลยนะคะ เป็น Toyota Yaris a t i v All New 1.2 Smart นะคะ เลขไมล์4,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้ราคา 529,000 บาทเองนะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดง 200,000 เลยนะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 700,000 นะคะ คันนี้ประหยัด 200,000 เลยนะคะ ได้รถปี 2024 ด้วย น้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะสำหรับสีขาวคันนี้เลขไมล์4,000 เท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะมองหารถใช้งานอยู่สำหรับคันนี้ Toyota Yaris a t i v All New 1.2 Smart นะคะ สนใจแจ้งเกได้เลย รถปี 2024 ไมล์ 4,000 เท่านั้นนะจ๊ะ จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะคะ ผ่อนที่ประมาณ 9,000 เท่านั้น ด้านในนะคะ ถือว่าเป็นรถที่สวยมากๆนะคะ เพราะใช้งานน้อยนะคะ ยังไม่ได้ใช้งานเยอะเท่าไหร่เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้นะคะ คอนโซลกลางนะคะ คอนโซลหน้าถือว่ากว้างขวางนะคะ แล้วตรงกลางตรงนี้นะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้ มีแต่งเป็นลาย เป็นไม่ใช่ลายนะคะ เป็นหนังสีน้ำตาลเลยนะคะ จอทัชสกรีนมีให้ระบบแอร์ออโต้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสลับผ้านะคะ ผ้ารองคือผ้าระบายอากาศได้ดีนะคะ คอนโซลกลางก็กว้างขวางนะคะสำหรับคันนี้ราคา 529,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นตัว AT ไปใช้งานนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยน่าสนใจอีกคันนะคะ ถ้าชอบคันนี้ก็สามารถแจ้งเกตได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงมาได้นะคะ มาที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ มาดูรถตัวจริงกันได้เลย มาดูอีกคันนะคะสำหรับรถปีใหม่คันนี้นะคะ ปี 2023 เป็น Toyota Yaris นะคะ คันนี้เป็นรุ่น All New เช่นกัน 1.2 Sport กับรถปี 2023 นะคะ 459,000 บาทเองนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่ง 5 ประตูนะคะ คันนี้ด้านในนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction จอมีให้นะคะ ส่วนเบาะเขาจะได้เป็นเบาะผ้าเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าไม่ร้อนแน่นอนนะคะ ใครสนใจคันนี้ 459,000 บาท ไมล์การใช้งานอยู่ที่ 40,000 นะคะ คันนี้สนใจแจ้งเกได้เลยนะคะ เบาะด้านในได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะ ไม่ร้อนแน่นอนสำหรับรถ 5 ประตูนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน หาที่จอดรถได้ง่ายด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ คันไหนที่ราคาดีๆ เลขไมล์น้อยๆเก๋บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ น้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะ ได้รถโครงสร้างเดิมด้วย ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถแจ้งเกได้ เดี๋ยวเกพาดูคันอื่นๆนะคะสำหรับ Yaris อีกทีหนึ่งนะคะ มีหลายคันมากๆเลยนะคะ มาดูอีกคันนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2 Premium ปี 2023 ไมล์หลักหมื่นอีกแล้วนะคะ ไมล์น้อยมากๆนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 25,000นะคะ ราคา 529,000 บาท เป็นรุ่น 1.2 Premium เลยนะคะ มาดูด้านในของ Premium นะคะ รุ่น Premium เขาจะได้ Push Start มาแล้วนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction จอทัชสกรีนมีให้ แอร์ออโต้มีให้นะคะ คันนี้เบาะสวยมากๆนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสลับสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ คือสวยมากๆ แล้วตรงนี้จะเป็นออกแนวแบบระบายอากาศได้ดีนะคะ ระบายอากาศได้ดี ใครสนใจนะคะสำหรับ Yaris นะคะ 5 ประตู รุ่น 1.2 นะคะ 1.2 Premium นะคะ คันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ น่าสนใจมากๆ ราคา 529,000 บาทเองนะคะ ป้ายแดงขายอยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่าเลยนะคะ ได้รถหรูหราแบบนี้ไปใช้งานประหยัดน้ำมันด้วย คันนี้ได้เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ ถ้าชอบคันนี้แจ้งเกตได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 9,000 เท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นๆกันต่อนะคะสำหรับ Toyota Yaris นะคะ มี 5 ประตูอีกคันหนึ่งที่ราคาพิเศษ คันนี้ปี 2021 นะคะ Toyota Yaris 1.2 Sport นะคะ คันนี้ราคา 49,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 นะคะ เลขไมล์ 47,000 นะคะ ได้รถตัว 1.2 Sport ไปใช้งานเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันเช่นกัน คันนี้นะคะแต่งแม็กมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับใครชอบรถทรงสไตล์นี้นะคะ มีแต่งแม็กให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้เป็นตัวสีขาวกับแม็กสีดำสลับสีแดงนะคะ 49,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 8,000 เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเก๋ได้นะคะ มาดู a t i v อีก 2 คันนะคะ ราคาพิเศษเช่นกัน มีสีดำนะคะ มีสีดำกับสีขาว มาดูสีดำกันก่อนนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2 Sport เป็นรุ่น a t i v เลยนะคะ 429,000 บาท เลขไมล์40,000 เท่านั้นนะคะ ได้เป็นรถปี 2022 ด้วยนะคะ ใครชอบรถสไตล์ซีดานนะคะ ประหยัดน้ำมัน คันนี้ Yaris 1.2 Sport นะคะ ราคาดีด้วย จัดไฟแนนซ์นะคะ แบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8,000 เท่านั้นนะคะ ถ้าชอบรถคันนี้แจ้งเกตได้เลยนะคะ เลขไมล์40,000 เท่านั้นกับคันสีดำคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีขาวกันนะคะ สีขาวคันนี้ก็จะเป็นรุ่น Toyota Yaris a t i v เช่นกันนะคะ 1.2 Sport ปี 2022 กับเลขไมล์50,000 นะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะ ราคาดีเช่นกัน ถ้าสนใจสีขาวก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะ ว่างอยู่นะ 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์50,000 นะคะ สุดคุ้มค่าอีกแล้วนะคะ ใครชอบรถสไตล์ a t i v นะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถน่าใช้นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ หาพื้นที่จอดได้ง่ายเลยนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสลับผ้านะคะ กว้างขวางเช่นกัน พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันจอมีให้กุญแจไขเป็นกุญแจไขธรรมดานะคะ ถ้าชอบคันนี้ก็สามารถแจ้งเกตได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris นะคะ ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดแล้วก็อึดถึกทนมากๆนะคะ ใครสนใจคันไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เก๋พาไล่ดู สามารถแจ้งเก๋ได้ หรืออยากได้สเปคที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็สามารถแจ้งเก๋ได้เลย เดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลให้นะคะ เบอร์ด้านล่างสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ได้รถดีๆ ไปใช้งานกันแน่นอน ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ แล้วก็มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ การจัดไฟแนนซ์ก็เช่นกันนะคะ จัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เท่านั้นนะคะ มั่นใจได้เลยว่าได้รถดีๆ แล้วก็มี warranty หลังการขายให้สำหรับใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ใกล้ๆกับแยกมีนบุรีนะคะ มาหาเก๋ได้เลย เดี๋ยวเก๋พาทดลองขับมาเลือกคันที่ดีที่สุดให้นะคะ สนใจโทรหาเก๋ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เก๋ยินดีให้ข้อมูลแล้วก็ยินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้เก๋ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอคลิปใหม่ของเก๋ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเก๋มาอัปเดตรถราคาพิเศษแล้วก็เลขไมล์น้อยๆให้ชมกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ